ผมว่านะครับ ผมว่าจะเล่น Minecraft ไปเยอะเกินไปแล้วบ้าง แล้ว Minecraft จริงมันน่าเบื่อสำหรับทุกคนใช่ไหมครับ ใช่นะสำหรับผม เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นในนี้ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือรอบที่หนึ่ง เดี๋ยว ไม่รู้อะ Minecraft ช้าง เรื่องอะไรแต่นี่มันคือ Minecraft ช้างจ้า โอ้โหทำไม FP โอ้ย มันเล่นแทบไม่ได้เลย เขาไปในถ้ำแล้ว บล็อกอะไรเดี๋ยวจ๊ะ คือไม้เหรอ แต่ไม่สนหรอกอ้า โอ้ เออ ขึ้นออกไปเลย ขึ้นไปเลย ดูก่อน โอเค มีห้องแปลกๆจ้ะ โอเค เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย What the hell ฮะ สี่ หา มีพืชด้วยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ถ้าขุดเยอะเลย ถั่วสังหลาน กด C โอเค What the hell เรียกว่า Minecraft เลยจ้า ผมเก็บใบไม้ เก็บใบไม้ เก็บใบไม้ เก็บบล็อกใบไม้จ้า แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ไม้เหรอ เขาก็ตัวอีแล้ว ผมมีแผนดีกว่า ในเมื่อโลกเรากำลังร้อนเนี่ยนะ ติดตัวไม้ ออกไปซะ ผมเป็นพระเจ้าแห่ง ปลูกต้นไม้ไปเรื่อย ผมมันปลูกต้นไม้ได้แค่นี้จ้ะ เออโหว่าผมทำอะไรของผมเนี่ย เอออันนี้น่าจะพอใช้ได้อีกนิดนึงเนาะ ออกเลย <coughs> ไปต่อ Minecraft ไฟให้ โอ้ ผมน่าจะไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะอันเนี้ย หาที่ โอ้ สวยนะ New Kid Game .o Hidden File ได้วะ เริ่มเลยจ้า อะไรเนี่ย นี่อะไรของผมเนี่ย เร็วที่หนึ่ง หายากไปอ่ะคุณผู้ชม อีกสองอัน อีกหนึ่งอัน เพลงโคตรเหมาะเนี่ย หาตรงไหนเนาะใครเห็นบ้างครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นไหมผมไม่ค่อยเก่ง ดูกันเลย เออ เอาใหม่ ที่หาเจอแล้ว มันหายไปตรงไหนเนาะ ถ้าผม เจอหนึ่งอันสุดท้าย ภาวนาชัดๆภาวนาอันนี้ ผมอาจจะไม่พูดแต่ว่าผมต้องการสมาธิ หาให้เจอ เจอแล้วเมื่อกี้ ค่ะแล้วอันสุดท้ายอะ หาเจอบ้างไหมครับผมมันหายากอะ 23 นาที เฮ้ยหายาก มันจะทำต่อไปเรื่อยๆแล้ว ไม่ทันแล้วเนี่ย มันยากเกินไปอ่ะ ยากเกินไปผมไม่เล่นแล้วจ้ะ อันนี้ผมให้5 ดาวสำหรับคนที่ชอบท้าทายแต่ผมไม่ชอบ ใช่ Minecraft บางทีจะ ทำไมมีสปังกีอยู่ในนี้วะ วิดีโออาจจะเล็กหน่อยวิดีโออาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราอ่านแล้ววิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย